สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันในวิชากิจกรรมแนะแนวนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของตัวฉันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะว่าในเรื่องตัวฉันนั้นเราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะนักเรียนสามารถบอกชื่อส่วนต่างๆของร่างกายได้ข้อที่2นักเรียนสามารถบอกวิธีการดูแลตนเองในช่วงโควิด -19 ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มารู้จักตัวฉันกันก่อนนะคะตัวฉันนั้นประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆมากมายเลยนะคะอย่างเช่นผมตา มือ ปากและฟัน ขา เท้า แขน จมูก แล้วก็หูนะคะ คราวนี้ในเมื่อเรารู้จักอวัยวะต่างๆของเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลอวัยวะต่างๆของเรานะคะโดยเฉพาะมือเราจะต้องดูแลในช่วงนี้ถ้ามือของเราสกปรกและเราหยิบอาหารใส่ปากหรือมือเราไปสัมผัสอะไรมาก็แล้วแต่เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดอยู่เสมออาจจะล้างมือด้วยน้ำหรือใช้เจลแอลกอฮอล์หรือจะเป็น แอลกอฮอล์แบบน้ำก็ได้นะคะเพื่อเราจะได้ปลอดภัยจากโรคต่างๆนะคะและนอกจากมือแล้วอวัยวะที่สำคัญที่สามารถนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้นั่นก็คือจมูกกับปากแล้วก็ตานะคะจมูกกับปากก็ถือว่าเป็นช่องทางที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายของเราได้เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนไปไหนมาไหนนักเรียนก็ต้องปิดปากและจมูกของนักเรียนโดยการสวมหน้ากากอนามัยนะคะและตาก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นั่นก็หมายความว่าเวลาที่นักเรียนออกจากบ้านไปนอกจากจะสวมหน้ากากอนามัยแล้วถ้านักเรียนมีเฟสชิลด์นักเรียนก็อาจจะสวมเฟสชิลด์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะและเมื่อนักเรียนไปไหนมาไหนกลับเข้าบ้านนักเรียนก็ต้องรีบอาบน้ำทันทีนะคะเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นสะอาดนะคะคราวนี้เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยไปดูวิดีโอในการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองยังต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาล้างนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วแต่ ที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยครั้ง หยุดยั้งเชื้อโรคร้าย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ดีที่สุด แถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆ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 เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วแต่ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนวิธีการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ ถ้านักเรียนอยากจะปลอดภัย นักเรียนต้องอย่าลืมปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะ อย่างน้อยนะคะ ก่อนออกจากบ้านเวลาที่นักเรียนจะไปไหนมาไหน นักเรียนก็ควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ อันที่สองก็คือไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ หรือเราไปสัมผัสอะไรมา เราต้องล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ และต้องรู้จักเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะคะ ไม่เข้าไปใกล้ชิดติดกัน แล้วก็เวลารับประทานอาหารก็ควรใช้สิ่งของที่เป็นของตนเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ คราวนี้เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนก็มีภาระงานที่จะให้นักเรียนทำสำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเขียนวิธีการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ โดยให้นักเรียนนั้นทำลงในใบงานนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีวิธีการดูแลตนเองให้นักเรียนนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมไปปฏิบัตินะคะ สวัสดีค่ะ